안녕 สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับช่อง IAM MUSH นะคะ กลับมา reaction นะคะ น้อง TREASURE หรือน้องสมบัติอีกแล้ว แต่ห่างหายไปนาน คือตัวฉันเองที่ห่างหายไปนานนะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าติดภารกิจในการเรียน ตอนนี้คือเรียนจบเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ว่างที่จะมาตัดต่อวิดีโอให้ทุกคนดูหรือว่าทำ reaction ผลิตคอนเทนต์ต่างๆนะคะ ยังไงใครที่ติดตามอยู่ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ใครที่รอการติดตามหรือว่ารอผลงานก็ ติดตามกันด้วยนะคะ ครั้งนี้มาพร้อมกับเพลง Moon ซึ่งเป็นของ T5 เลย กลับมาทั้ง comeback ทั้ง TREASURE และ comeback ทั้งตัวเราด้วยที่ห่างหายไปนาน ซึ่งหลังจากเรียนจบก็คิดว่าจะกลับมาทำคอนเทนต์ให้ทุกคนดูเยอะๆนะคะ จริงๆแล้วก็ติดตามผลงานน้องๆมาโดยตลอด แต่ว่าไม่ได้อัพคลิปหรืออัพวิดีโอมานานพอสมควรเพราะว่ายังไม่มีเวลาว่างที่ตัด คอนเสิร์ตล่าสุดที่ไทยที่เมษาเราก็ไปดูแต่เราก็ค้างวิดีโอไว้ยังไม่ทันได้ตัดบอกเลยว่าสนุกมากๆ แล้วก็เป็น คอนเสิร์ตที่ประทับใจ แล้วก็อยากจะมาเล่าสู่กันฟังว่าแบบ เฮ้ยความรู้สึกตอนนั้นก็คือมันเป็นยังไง ตอนนี้ยังรู้สึกว่าคิดถึงอยู่เลย ทั้งที่มันผ่านมานานเป็นเดือนๆแล้วทุกคน ซึ่ง จริงๆอ่ะอยากตัดวิดีโอตอนที่ไปดูคอนเสิร์ตให้ทุกคนดูแต่ว่าติดอย่างนึงถ่ายเป็นแนวตั้งหมดเลย กลายเป็นแบบว่าวิดีโอมันอาจจะแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เลยคิดว่าจะทำวิดีโอเป็นแนวตั้งทั้งหมดให้ทุกคนได้ดูนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ ก็มาถึงตอนนี้เราก็มาดูเพลง Moon ซึ่ง เป็นเพลงของ T5 teaser เราก็รู้อยู่แล้วว่าอย่างต้องการกลับมาทำกลับมาแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะกลับมาทำเพลง กลับมาดูแล TREASURE ในเวอร์ชั่นแบบใหม่ได้แล้วอะไรเงี้ย ซึ่งอย่างก็ มีคอนเซปต์ว่าต้องการหนุ่มดอกไม้จริงๆ ก็เลยทำ T5 ขึ้นมา ซึ่ง ที่เราดูผ่านมาที่มีทั้งเต้น ที่ T5 ออกมาเต้นให้ดู หรือเปิดตัว member ก็ตาม คือไม่ใช่หนุ่มดอกไม้อย่างที่เราคิดเลยทุกคน ตอนแรกเราก็คิดว่าเฮ้ยน่ารักน่ารักเหมือนเพลงอะ Crazy ใช่ป่ะแบบหนุ่มน่ารักอะไรอย่างเงี้ยหนุ่มดอกไม้น่ารักขนาดนั้น แต่พอได้ดูแบบ teaser แล้วอะ ฮะ หนุ่มดอกไม้แบบไหน ดอกไม้ไฟเหรอของอย่างอะไรอย่างเงี้ย คือความคิดเราอึ้งตอนที่ปล่อย teaser เต้น พร้อมกันอะเราแบบ ว้าว อะไรเนี่ย คือจุนก็บอกว่าทุกคนมันจะมีกราฟที่เป็น YouTube ที่แบบทุกคนชอบดูตอนไหนที่สุดใช่ป่ะ เราคือหนึ่งในนั้น รู้สึกอาย รู้สึกแบบ เธอทำให้ฉันดูแย่มากเลย YouTube อะไรอย่างเงี้ย และการกลับมาครั้งนี้ก็คือน้องๆก็คือ มี MV มาที่เรียบร้อยแล้ว ปล่อย MV มาที่ 28 นะคะ ตอน 5 โมงเย็นของเกาหลี แต่ว่าไม่เป็น 4 โมงเย็นของไทย ซึ่งตอนนี้ก็ถ่ายเราเองอะถ่ายตอน 1 ทุ่มของวันนั้นเลย แล้วเราก็จะมาดูกันว่า เอ๊ะ MV ที่เราคาดหวัง เพราะว่าตอนที่แบบปล่อย teaser ออกมาคือมันแบบ มันเวอร์มาก มันดูแบบว้าวมาก ไม่เคยเห็นทุกคนในเวอร์ชันนี้ หรือว่าการทำเพลงแบบนี้ ร้องเพลงแบบนี้นะ ว่าจะเป็นยังไงเนาะ ยังไงก็ไปดูกันเลย เป็นการไม่เสียเวลา เราพูดกันเยอะแล้วเนาะ ไปดูกันเลยจ้า ปรับให้มันเป็น 2,000 คือถ้าช่องใครจะปรับเป็น 4K ได้ก็ได้นะ จะได้ดูแบบชัดๆกันนะคะ มาดูกันเลย โอ้โหหมูหวาน คือเห็นเขาผมยาวมานานแล้ว แล้วก็เกี่ยวกับรถอีกอยู่นะทุกคน
You make me feel like everything's so bright.
มีซับไทยด้วยอ่ะ
Yeah. 거지 같은 세상 속 유일한 butterfly. When I walk in the walk in the walk in the street 너를 잡고 싶었지만 난 달랐지 yeah.
จูน จริง
이불 밖은 위험해 좀 더 있길 원해 잔을 더 비워.
หูแดงไม่ได้นะ
지새는 이 밤
โอ้
이제야 시작이잖아.
แจฮยองคือแบบ มันรวมคือ T5 คือรวมคนแบบหล่อจริงอะ
Waiting for? Oh baby tell me what you waiting for. Oh baby tell me what you waiting for.
ชุดขาว
Show me up move 나의 리듬에 올라타 groove. 우린 부딪혀 sounds like boom. 절대 깨고 싶지 않은 꿈. Let's take it 저 높이 to the roof.
ขนลุก ชุดขาวไม่ได้อะ
좀더 격해져 sounds like boom. 절대 지워지지 않을 꿈. Let's take it 더 높이 to the moon.
อ๋อหมูหวาน
So cute한 외모와는 달리 그렇지 못한 태도 너는 빛이 나. 내 맘에 불이 붙어 feel me now.
ชุดอะไรเนี่ย
나 봐, my sexy, my sexy. 한편의 명작 my classic, my classic. 하나 둘이 되고파 나 fancy, 나
ไม่ได้ดูเนื้อร้องเลยอ่ะทุกคน
비밀을 만들어가자고. 영원한 비밀은 없다고. 불 하나로 지새는 이 밤 이제야 시작이잖아. 날 안달나게 하지 마.
หล่อมาก หล่อจริง
What you waiting for? Oh baby tell me what
โอ้โห น้ำหอม โอ้โห หมูหวานคือเด็กอายุ 18 ม.6
Show me your move. 나의 리듬에 올라타 groove. 우린 부딪혀 sounds like boom. 절대 깨고 싶지 않은 꿈. Let's take it 저 높이 to the roof. Count 4, 5, 6 got you. 좀 더 격해져 sounds like boom. 절대 지워지지 않을 꿈. Let's take it 더 높이 to the moon.
ท่อนนี้คือเป็นอะไรที่ โอ้ เฮ้ยจุนแบบ หล่อมาก โอ้ อืม ปีกมันแบบ
나의 리듬에 올라타고 우린 부딪혀 sounds like boom.
ก็ดู
절대 깨고 싶지 않은 꿈. Let's take it up to the moon. Count 4, 5, 6, 9,
มุมกล้องไทย
Sounds like boom. 절대 지워지지 않을 꿈. Let's take it up to the moon.
คือ มุมกล้องแบบ เฮ้ยเราเคยพูดในแบบ TikTok ไว้ว่าตอนแรกที่ออก teaser มาเราเคยพูดไว้ว่า เฮ้ยเราจะดูจบ ทั้ง MV ได้จริงๆหรอเพราะว่าตอนที่เขาปล่อย teaser เต้นมา ถ้ามันเวอร์มากแล้วมันเป็นมุมเดียวใช่ป่ะทุกคน พอมันเป็นแบบ MV อ่ะ มันมีมุมขึ้นมุมลงมุมขึ้นมุมลงแบบ Oh my god คือ reaction มันคือแรงมากเรารู้สึกว่าเราควบคุมตัวเองไม่ได้เลย เอาอีกรอบขออีกรอบนะทุกคนอาจจะดูพร้อมกันก็ได้ เพราะว่าเราจะดูรายละเอียด คือเราละสายตาทุกคนไม่ได้เลย MV นี้ยังเกี่ยวกับรถอยู่นะทุกคนอาจจะแบบ สปอร์ตอะ
You made me feel like everything's so bright, yeah.
ไม่เป็นไรใช่ไหม
거지 같은 세상 속 유일한 butterfly. When I walk in the walk in the walk in the street 너를 잡고 싶어서 난 달랐지, yeah. 이불 밖은 위험 해 좀 더 있길 원해 잔을 더 비워.
ใครออกแบบเสื้อผ้า มันเท่มากอะทุกคน
불 하나로 지새는 이 밤
อันนี้คือ ดาราแบบ
이 제야 시작이잖아
สมควรแล้วว่าแบบ5ค่ายหรือว่า 4-5 ค่ายมาติดต่อหล่อจริง
What you waiting for? Oh baby tell me what you waiting for. Oh baby tell me what you waiting for.
จีฮุน
We got no time. Show me up.
โอ้จูน
나의 리 듬에 올라타고 우린 부딪혀 sounds like boom. 절대 깨고 싶지 않은 꿈. Let's take it 저 높이 to the roof. Count 4, 5, 6 다시 2. 좀 더 격해져 sounds like boom. 절대 지워지지 않을 꿈.
โอ้ my god
Let's take it up 높이 to the moon.
โดยงคือแบบ หล่อมากอือหือ จุนคือ
So cute 외모 와는 달리 웃지 못한 태도 너는 빛이 나.
หมูอ่ะจุน
내 맘에 불이 붙어 feel me now.
เราจะโฟกัส
나 봐 my sexy my sexy.
ลืมโฟกัสเนื้อเลย
명장 my classy my classic. 하나 둘이 되고 파나 둘만의 비밀을 만들어가자고. 영원한 비밀은 없다. 불 하나로 지새는 이
ท่อนนี้ดีมาก
이제 시작이잖아. 날아 날아게 하지 마. What you waiting for? Oh baby tell me what you waiting for. Oh baby tell me what you
คนไว้ผมยาวอะไรมันดูดีขนาดนี้แบบ
Show me your move. 나의 리듬에 올라타고 우리 부딪혀 sounds like cool. 절대 깨고 싶지 않은
หูแดงแล้วอะตอนนี้
Let's take it 저 높이 to the roof. Count 4, 5, 6 got you. 좀 더 격해져 sounds like cool. 절대 지워지지 않을 꿈. Let's take it
อันนี้คือขมวดคิ้วไม่ใช่อะไรนะคือ มันสุดแบบ ต้องข่มใจตัวเองอะ จุน สวยมาก มันคือ มันเซ็กซี่อย่างที่ในเพลงเลยอะแบบหนุ่มดอกไม้เซ็กซี่เลยอะทุกคน
Show me
อือหือ ท่อนนี้มันแบบเล้าหรือมาก เออมันต้องใช้คำว่าเล้าหรืออะ คอสตูมแบบ
Show me your move. 나의 리듬에 올라타고 우린 부딪혀 sounds like boom.
โดยองคือท่าเมื่อกี้แบบ ไม่ไหวเลย
Take it to the roof.
อืม อันนี้ <laughs> ไม่
Sounds like boom. 절대 지워지지 않을 꿈. Let's take it 더 높이 to the moon.
เฮียขนลุกมากแบบพูดจาไม่เพอแบบขนลุกจริงทุกคน จบอีกรอบกับ Moon ใช่ คืออย่างที่เราบอกว่ามุมกล้องมันแบบ มี มัน มีเยอะมากมันแบบ มันได้ดูหลายแบบมุมมองแล้วมันแบบ มันเพิ่มความแบบ เซ็กซี่มากกว่าปกติใช่ป่ะต้องใช้คำว่าเซ็กซี่แล้วไม่ใช่หนุ่มดอกไม้แบบ คาวาอี้อะเซ็กซี่ไปเลยแล้ว5คนนี้คืออย่างที่เราบอกว่าเขามีจริตจักร้านเขามีความแบบ เซ็กซี่ออกมาได้แบบ อย่างที่บอกว่ามันโฟกัสตอนแรกว่าจะโฟกัสเนื้อเพลงแต่ว่า แทบจะไม่ได้โฟกัสเนื้อเพลงเลยทุกคนมันอดใจดูอย่างอื่นไม่ได้ <laughs> คือตัว member เองอะในแต่ละฉากถือว่าเด่นทุกคนเลยนะเอาจริง มองไปทางไหนคือพอใครขึ้นมาร้องก็คือเด่นก็คือต้องมองคือมองเนื้อเพลงไม่ได้หรือว่าแปลว่าอะไรเมื่อกี้สองรอบไม่ได้ดูเนื้อเพลงเลย ก็เด่นมากๆทุกคนคือแบบ จริตจักร้านดีมาก เปิดมาก็คือจีฮุนแบบเสื้อแบบทุกคนรู้อยู่แล้วแบบเสียงเล่าลือของจีฮุนก็คือตั้งแต่แบบไปดูคอนเสิร์ตอ่ะเขาเป็นคนที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มี energy กับ เหมือนแบบ เล่นกับคนดูเยอะหรือว่าเล่นกับแบบแฟนคลับเยอะมันทำให้เขาแบบ ตกคนได้ง่ายมากแล้วพอมาเป็น MV เนี่ยคือพอเป็นหน้าเขาอะเขาจะแบบ ต้องเป็นจริตจักร้านอะถ้าพูดคำว่าจริตจักร้านหรือว่า ก็แปลว่าจริตจักร้านอะก็คือแบบเป็นคนทำได้ดีมากๆนะคะแล้วจุนที่ทุกคนเคยเห็นตอนที่แบบน้องอยู่ในแบบเวอร์ชั่นที่แข่งแบบ Treasure Box ก็จะแบบ หล่อไปเลยใช่ไหมแล้วพอมาเป็นเวอร์ชันที่แบบ Treasure พอเดบิวต์แล้วน้องจะมีความน่ารักมากขึ้นไม่ค่อยแบบแสดงในมุมหล่อใช่ไหม ก็พอมาเป็น MV เนี้ยคือหล่อแบบ คำสมคำล่ำลือสมคำล่ำลือจริงๆ จีจะพูดทุกคนเลย หมูหวาน โตมากโตแบบ เด็กอายุ18โตได้ขนาดนี้แล้วแบบ เสื้อเชิ้ตอะแบบเสื้อแบบเนี้ยคือ ตาย ตอนสมัยก่อนของแบบ TREASURE ที่ใส่เสื้อขาวกันอะเราจำไม่ได้ว่าเป็นเพลงอะไรอะที่ไปออกรายการคือบอกเลยว่าหล่อมากตอนนั้นเป็นเด็กมากๆเราก็คิดว่าโอ้โหเสื้อขาวไม่ไหวไม่ไหวแต่ได้เสื้อใส่เสื้อขาวพอมา MV เนี้ยคือบอกเลยว่า คนออกแบบเสื้อผ้า ออกแบบได้ดีมากชุดแต่ละชุดคือ เฮ้ยทำไมถึงออกแบบแบบนี้แล้วมันเวอร์มากๆแล้วมันแบบเข้ากับเพลงอะไรอย่างเงี้ยมุมกล้องเวลาแบบทำไมต้องเป็นท่าแบบนี้พอมันเป็นมุมเนี้ยมันดูแบบ เฮ้ยทำให้เราแบบอ่อนไหวตามเพลงไปเลยแบบ ให้เรารู้สึกว่าว้าว เฮ้ยท่ามันเซ็กซี่ได้ขนาดนี้แล้วเขาก็ทำได้ดีมากๆไม่รู้จะพูดอะไรคือตอนนี้กำลังอึ้งอยู่ เรียบเรียงคำพูดตัวเองไม่ได้สำหรับคนที่ดูอยู่ถึงตอนเนี้ยจะเห็นว่าเราพูดแบบติดๆขัดๆคือเราเรียบเรียงคำพูดตัวเองไม่ได้ว่าเราจะโฟกัสจุดไหนดีเพราะว่ามันดีทั้ง MV เลย <sighs> หายใจก่อน <laughs> ไม่คิดว่าจะเป็นเวอร์ชันนี้แล้วก็คนที่แต่งเพลงก็คือเป็นจุนที่แต่งเพลงได้ออกมาแบบดีมากๆนะคะโดยองก็คือเมนเต้นอยู่แล้ว ก็คือ มัน แน่นจริงแน่นจริงๆแน่นทุกคนเลย แจยอกก็ สมคำล่ำลือหน้าเขาแบบที่บอกว่ามี5ค่ายมาติดต่อหรือว่า 4-5 ค่ายมาติดต่อให้มาเป็นเด็กฝึก สีหน้าเขาออกชัดมากทุกคนแสดงสีหน้าได้ดีมากT5เนี่ยคือเข้าใจแล้วว่าทำไมถึงต้องเป็น5คนนี้อะไรเงี้ย เฮ้ย เราลืมโฟกัสเนื้อเพลงอะแปลว่าอะไร ทุกคนคิดว่ายังไงพอดู MV แล้วรู้สึกยังไงบ้างรู้สึกเหมือนกันบ้างไหมคือ เราคือหนึ่งเพลงมันสนุกแต่เราไม่กล้าดู MV เพราะแบบ มันจะอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาอะไรเงี้ย เก่งมากเก่งทุกคนเลย เปลี่ยนสไตล์ไปเลย ตอนแรกที่เราคิดเนาะคือแบบ T5 น่าจะเป็นแบบ ถ้ามีเจ้าอูก็คงน้องเขินอะ ด้วยความที่น้องเขินนะน้องน่าจะทำไม่เต็มที่เท่าไหร่หรือจะเป็นอาซาฮี อาซาฮีอะหล่อแต่ว่าติดตลกไปหน่อย อาจจะแบบ <laughs> เปลี่ยนจากมูนเป็นอย่างอื่นก็ได้นะ ทุกคนคิดว่ายังไงลองคอมเมนต์กันดูนะคะพอดู MV เรารู้สึกแบบ เฮ้ยมันเกินความแบบคาดหวัง MV ไหมหรือว่า มีจุดไหนที่รู้สึกว่าทุกคนอยากเสริมว่าอุ๊ยจุดเนี้ยเราต้องดูนะโฟกัสนะลองคอมเมนต์กันได้นะคะวันนี้เอง มัดไปแล้วนะคะยังไงก็ ขอบคุณที่ติดตามมัดนะคะแล้วก็ สำหรับคนติดตามใหม่ก็ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะคะเดี๋ยวมัดจะกลับมาทำคอนเทนต์แล้วนะคะหลังจากที่ห่างหายไปนานตอนนี้เรียนจบแล้วว่างงานแล้วก็จะกลับมาทำคอนเทนต์ให้ทุกคนดูนะคะก็จะมีคอนเทนต์อื่นๆก็จะเป็น vlog ชีวิตส่วนตัวแล้วก็จะเป็น reaction เหมือนเดิม reaction จะกลับมาทำเยอะๆเลยสัญญานะคะแล้วก็จะไม่หายไปแล้วจะกลับมาทำอีกนะคะยังไงการตัดต่อครั้งนี้ก็เป็นการกลับมาในรอบหลายเดือนมากอาจจะตัดต่อไม่ดียังไงต้องขออภัยเพิ่มเติมนะคะหรือว่า reaction ติดๆขัดๆยังไงต้องขอโทษด้วยนะคะยังไง วันนี้นะคะมัดก็ไปแล้วนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามผลงานน้องเทเชอร์กันด้วยนะวันนี้ไปแล้วจ้า บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่นะจ๊ะ